สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวจะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นเนี่ยค่ะ ดอกบัวแดงค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ แม่เหมียวใช้ริบบิ้นนะคะ เบอร์สองนะคะ ทั้งหมดสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละแปดสิบเซนติเมตรค่ะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ เหลือไว้ประมาณสามเซนติเมตรนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็พับครึ่งเลยค่ะ พับครึ่งเสร็จแล้ววางลงไปนะคะ เราจับเส้นใดเส้นหนึ่งมาก่อนก็ได้นะคะ เอาเส้นที่ ที่ยาวกว่านะคะ ไว้ด้านบนค่ะ นี่นะคะ ไว้ด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน เอาเส้นที่สองมาคล้องเส้น ที่หนึ่งค่ะ เส้นที่ยาวกว่านะคะ อยู่ด้านบนค่ะ สามนะคะ เอามาคล้องเส้นที่สอง สี่ค่ะ เส้นสุดท้าย สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ เส้นที่ยาวกว่านะคะ เอาเส้นที่ยาวกว่านะคะ สอดมาจากทางซ้ายนะคะ แล้วก็ กางให้กว้างๆ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราได้สี่ สี่เส้นนะคะ สี่มุม แต่เราจะทำทั้งหมดแปด เป็นฐานเป็นแปดเส้นนะคะ ก็คือสองเส้นนะคะ แต่ละมุมจะมีสองเส้น เราพาดเฉียงขึ้นไปด้านบน เส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ เส้นนี้พาดเฉียงลงมาด้านล่าง เส้นต่อมาเส้นนี้พาดเฉียงลงมาด้านล่างค่ะ หลังจากนั้น เส้นนี้นะคะ พาดเฉียงขึ้นไปนะคะ พาดเฉียงขึ้นไปด้านบน แต่ว่าต้องสอดเข้าไปในเส้นนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ได้ฐานแปดแล้วค่ะ ต่อมาแม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ เราเริ่มเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้ ค่ะ พาดเฉียงขึ้นไปด้านบน เส้นที่สองก็พาดเฉียงทับเส้นที่หนึ่งไปค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สามพาดทับ เฉียงเส้นที่สองไปค่ะเนี่ยค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สี่ค่ะ พาดทับเฉียงเส้นที่สามไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ มีสี่เส้นด้านบนเราวางลงไปค่ะ วางลงไปเลยนะคะแล้วก็หยิบเส้นใหม่นะคะขึ้นมานะคะ หยิบเส้นใหม่ขึ้นมาก็เป็นสี่เหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ต่อมาค่ะ วางนะคะเส้นล่างสุดลงไป หยิบเส้นใหม่ขึ้นมานะคะหยิบเส้นด้านล่าง ขึ้นมาพาดทับไว้ด้านบน ต่อมาค่ะ วางเส้นล่างสุดนะคะลงไป หยิบ เส้นด้านล่างนะคะใหม่ขึ้นมาทดแทนค่ะ ต่อมาค่ะวางเส้นล่างสุดลงไปหยิบเส้นล่างใหม่นะคะขึ้นมาพาดทับไว้ด้านบนหรือว่าขึ้นมาทดแทนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะวางเส้นล่างสุดนะคะลงไปค่ะ เส้นล่างสุดลงไปเลยค่ะ ระหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้นะคะ ต่อมาเส้นล่างสุดเส้นต่อมาก็คือเส้นนี้ทะลุออกช่องที่หนึ่ง ดึงออกไปค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นล่างสุดเส้นต่อมาทะลุออกช่องที่หนึ่งทะลุออกช่องที่สอง เส้นต่อมาค่ะทะลุออกช่องหนึ่งทะลุออกช่องสองทะลุออกช่องที่สามค่ะ เรียบร้อยค่ะ รวบรวบรวบให้ให้ตึงเลยนะคะ อันนี้เป็นฐานเดียวกับส้มค่ะ ได้ลักษณะแบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านมาแล้วเส้นต่อมาเส้นนี้นะคะแม่เหมียวเริ่มเส้นนี้เราก็นับหนึ่ง สอง สามพาดลงหน้าช่องที่สาม ปลายริบบิ้นนะคะอยู่นี่เอามือล็อกฐานด้านล่างไว้ค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้เราก็นับหนึ่ง สอง สามพาดลงหน้าช่องที่สามหรือว่าหน้าช่องถัดไปเรื่อยๆนะคะอันนี้อันนี้เส้นล่าสุดที่เราทำต่อมาจะมาลงหน้าเส้นนี้นะคะ ค่ะ เส้นต่อมา เส้นนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นเอามือล็อกฐานด้านล่างไว้นะคะเส้นต่อมาเส้นนี้เราก็นับหนึ่ง สอง สามพาดลงหน้าช่องที่สาม สามเส้นแล้วนะคะทำทั้งหมดห้าเส้นค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้เราก็นับหนึ่ง สอง สามพาดลงหน้าช่องที่สาม สี่เส้นแล้วนะคะเหลืออีกเส้นหนึ่งค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้เราก็นับหนึ่ง สอง สามพาดลงหน้าช่องที่สาม ทำทั้งหมดห้าเส้นนะคะเหลือสามเส้นสุดท้ายค่ะ เส้นด้านในสุดผ่านเส้นสุดท้ายทะลุออกช่องที่หนึ่ง เส้นต่อมาผ่านเส้นสุดท้ายทะลุออกช่องหนึ่งทะลุออกช่องที่สอง เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายทะลุออกช่องหนึ่งช่องช่องสองทะลุออกช่องที่สาม พลิกกลับด้านนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะใส่เหรียญเลยนะคะ แม่เหมียวนะคะเริ่มจากเส้นนี้นะคะเราก็สอดเก็บตามลายเส้นค่ะผ่านเส้นที่หนึ่งไปเส้นที่สองทะลุออกหน้าเส้นที่สามค่ะนี่ค่ะ ทำให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะหนึ่งสองสามค่ะ หนึ่งสองสามค่ะ หนึ่งสองสามนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราดึงให้กระชับค่ะ เสร็จแล้วค่ะพลิกกลับด้านนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะเอาสีแดงนะคะมา ใส่ลงไปค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะทางด้านหลังนะคะสอดเข้าไปเลยค่ะ สอดเส้นนี้นะคะเนี่ยค่ะตามลายเส้นเราไปเลยสอดไปหนึ่งสองสามนะคะ แล้วก็ดึงออกไปค่ะให้เท่ากับเส้นสีขาวที่เราเหลือไว้นะคะ เสร็จแล้วก็ แม่เหมียวก็จะตัด ให้เหลือประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆอาจจะต้องใช้เทปใสนะคะแปะ ช่วยทำให้ไม่หลุดนะคะ ต่อมาเมื่อกี้เส้นนี้ต่อไปเป็นเส้นถัดไปค่ะ แม่เหมียวก็ทำให้ครบแปดทั้งหมดแปดเส้นนะคะแม่เหมียวก็ห่างหายจากการทำคลิปเหรียญโปรยทานนะคะ มาได้สักระยะหนึ่งแล้วน่าจะปีกว่าๆแล้วก็ เพื่อนๆนะคะช่วย คอมเมนต์นะคะหรือว่ากดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่อง ให้แม่เหมียวด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ทำให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะเหลืออีกสองเส้นสุดท้ายนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แปดเส้น หลังจากนั้นนะคะ จับ ขึ้นมาลักษณะแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ จับชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ ปลายริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบนแล้ววนกลับลงมาด้านล่าง ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วจับที่ปลายริบบิ้นนะคะ เส้นที่เราทำคือเส้นนี้ เราสอดเส้นที่สองค่ะ ดึงลงมาค่ะ เส้นต่อมานะคะ เราทำเวียนไปทางซ้ายค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นวนกลับลงมานะคะ หลังจากนั้นเส้นที่เราสอดคือเส้นนี้ เส้นต่อไปก็คือเส้นที่สอง คือเส้นด้านในค่ะ ปลายริบบิ้นก็ทะลุออกด้านล่าง ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ หรือว่า กรอบเส้นที่หนึ่ง เราต้องเอาเส้นที่สองมาครอบไว้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ นี่ค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สาม ก็จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบน พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ แล้วก็สอดลงไปนะคะ ที่ฐาน คือสอดเส้นถัดไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเอากรอบนะคะ ครอบไว้ เส้นที่สองไว้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ เส้นต่อมาเส้นที่สี่ จับริบบิ้นขึ้นด้านบน พับกลับลงมาด้านล่าง แล้วเราก็สอดเข้าไปเส้นถัดไปนะคะ เรื่อยๆเลย เส้นต่อมาเราก็ทำให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ เหลือเส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ต่อมาเราไล่ดึงทีละเส้นเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราจะมาทำกลีบดอกนะคะ รอบตัวนะคะ จับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบน หลังจากนั้นนะคะ จับพับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นที่เราทำอยู่ก็คือเส้นนี้ เราสอดเส้นที่สองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่าง ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงออกมา ก็ไว้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดึงทีเดียวพร้อมกันนะคะ เราก็จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง เส้นที่เราทำก็คือเส้นนี้ สอดเส้นนี้ไปแล้ว เราก็สอดเส้นถัดไปเรื่อยๆค่ะ ปลายริบบิ้นก็มาทะลุออกด้านล่างนะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้เราจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบน พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานของเส้นถัดไปค่ะ ทำให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดึงพร้อมกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราไล่ดึงทีละเส้นเลยนะคะ เราก็จะได้ดอกบัวแดงที่สวยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เรามาตัด เก็บปลายริบบิ้นนะคะ แม่เหมียวจะตัด เหลือประมาณนี้ค่ะ ประมาณสามเซนติเมตร ประมาณนี้นะ แล้วเราก็สอดลงไป ก็คือเส้นที่เราทำก็คือเส้นนี้นะคะ เราสอดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปเลยค่ะ เอามือกดที่มุมด้วยนะคะเนี่ย ต่อมาค่ะ ก็เหลือไว้ประมาณสามเซนติเมตรนะคะ สอดเส้นถัดมา เส้นต่อมาค่ะ เราก็ทำให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ด้านหน้าค่ะ ก็สวยงามมากเลยนะคะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ